สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับโบกัสซุปตาในรายการเปิดปากคนดังคุณผู้ชมวันนี้เรามีนัดกับ CEO คนเก่งเขาเป็นเจ้าของลักซอคลินิกคุณผู้ชมค่ะนะคะจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการพูดคุยในเรื่องของทรงจมูกเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเด่นมากคุณผู้ชมค่ะมีทั้งดาราคนดังเน็ตไอดอลมาทำที่นี่คุณผู้ชมแล้วก็มีการบอกต่อเยอะมากที่สุดเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเราจะไปพูดคุยกับเส้นทางของความสำเร็จกับลักซอคลินิกจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเจอกันค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่เราบอกไปว่าวันนี้เราจะมาทำสวยในเทรนด์ของการทำจมูกคุณผู้ชมค่ะ 2565 จมูกพุ่งๆไปโด่งๆไปเชิดๆเนี่ยมันกำลังมาเลยกับลักซอคลินิกแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กับผู้บริหารคนเก่งแล้วเขาอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะขอต้อนรับคุณบิวสุรีรัตน์สู่รายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่อย่าว่าแต่เลยนะเห็นจมูก CEO แล้วแบบเฮ้ยปังมากฉ่ำมากเลยอ่ะคุณบิวขออนุญาตถามก่อนดีกว่า
ขอบคุณ ค่ะ
ทำไมถึงมาทำธุรกิจด้านความงามตรงนี้คะ
เพราะเริ่มแรกเลยพี่ชายเป็นคนชอบเรื่องเกี่ยวกับศัลยกรรม
ค่ะ
ทำจน ไม่รู้จะเสียตังค์ไปทำไมอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ดูไปดูมาพี่ชายก็เลยอ่ะเปิดเองเลย
คือจริงๆคือพี่ชายอ่ะชื่นชอบในเรื่องของการทำศัลยกรรมและอย่างส่วนตัวคุณบิวนี้แอนตี้ไหม
ค่ะ ไม่แอนตี้ค่ะสนับสนุนด้วยแล้วก็ทำด้วยค่ะ
ก็ชอบเหมือนกัน อ๋อ พอจากนั้นพอเริ่มจากพี่ชายเริ่มชอบแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนั้นเรามาทำธุรกิจตรงนี้ดีกว่า
ค่ะ
กี่ปีแล้วคะกับการทำลักซอคลินิกเนี่ยค่ะ
สามเข้าปีที่สี่แล้วค่ะตอนนี้
ค่ะ ทำไมถึงใช้ชื่อว่าลักซออ่ะลักซอลักที่มันแปลว่าลักกูลักอะไรที่มันโชคดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อันนี้เป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งของอียิปต์นะคะของประเทศอียิปต์ก็จะมีคลีโอพัตราที่เป็นผู้หญิงที่สวยและงดงามอะค่ะเราก็เลยเลือกเป็นชื่อนี้มา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อก็เลยเป็นชื่อที่มันมีความหมายเห็นบอกความหมายเนี่ยมันแฝงในเรื่องของตัวเลขอะไรด้วยเหรอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะรวมกันแล้วเป็นหกค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นเลขที่ดีก็เลยเลือก
คือจริงๆส่วนตัวดีกว่า
ค่ะ
เราเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของการมูเตลูอะไรไหมก่อนที่เราจะมาทำเกี่ยวกับธุรกิจความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เชื่อไหม
เชื่อค่ะเชื่อในส่วนหนึ่งเลยค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าตั้งแต่ความหมายของชื่อใช่ไหม
ค่ะ
ความหมายของการบวกแล้วก็ได้ความหมายอะไรแบบนี้
ค่ะ
ทำมาเกือบ4 ปีแล้วเนี่ยในเรื่องของธุรกิจความสวยความงาม ตัวเราเองเลยในฐานะที่เป็นผู้บริหารเนี่ยเราเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหม
ก็ หลักๆเลยคือการดูแลลูกค้าเป็นหลักค่ะ
ค่ะ เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าก็จะมีทั้งคนดังดาราเน็ตไอดอลยูทูบเบอร์มากันเต็มเลย
ใช่ค่ะ หลักๆก็คือการดูแลใส่ใจแล้วก็การบริการหลังทำแล้วก็คุณหมอทำออกมาได้สวยและ
ค่ะ คือการบอกต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ถามหน่อยดีกว่าคือจริงๆเนี่ยในธุรกิจความงามคู่แข่งมันค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆอะอย่างนี้ดีกว่าอย่างช่วงก่อนหน้านี้ช่วงปลายจมูกพุ่งๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มาแรงขนาดนี้นะคุณบิวเนาะแต่พอลักซอเนี่ยคือเราบอกเลยว่าที่คุณผู้ชมรู้ไหมเขาโดดเด่นในเรื่องของทรงจมูก
ค่ะ ค่ะ
เขามีลักษณะโดดเด่นที่ไม่เหมือนใครเลยอะ
ค่ะ
แล้วก็กำลังที่เป็นเทรนด์นิยมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ส่วนตัวอย่างเราเนี่ยเราต้องมีการไปเรียนรู้ไหมเฮ้ยอย่างปีนี้ผู้ชายต้องทรงยังไงผู้หญิงต้องพุ่งแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลักๆเลยอันนี้คือทางเราเน้น
ค่ะ
ลูกค้าคนละครึ่งกับคุณหมอนะคะ
อืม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 
50%คนไข้สามารถเลือกทรงได้แต่อีก 50% คุณหมอจะประเมินให้เข้ากับ
อ๋อ ค่ะ
รูปลักษณ์และก็โครงสร้างใบหน้าของคนไข้เองค่ะอันนี้
คือจริงอย่างเราเป็นนักธุรกิจเนี่ยเรานะเป็นนักธุรกิจใช่ไหมแล้วเรามีการเลือกคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอคู่ใจที่จะมาคู่คลินิกดีกว่าอย่างเงี้ยเวลาเราเลือกไงคะ
อือันนี้ดูว่าคลิกกันหรือเปล่าแล้วก็
จริงๆว่าตั้งแต่ที่เปิดมามีคุณหมอเวียนมาเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมาเรื่อยๆเลย
เวียนไปเวียนมาเวียนจนกว่าเราจะเจอที่เราคลิกกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะคุณหมอน่ารักค่ะคุณหมอเป็นคนที่ใส่ใจกับลูกค้าแล้วก็รายละเอียดต่างๆค่ะ
แต่เราเชื่อนะวงการศัลยกรรมอ่ะมันกว้างคุณบิว เวลาที่เจอปัญหาลูกค้าแล้วก็แก้ปัญหา รายวันไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ feedback ที่เป็นเสียงตอบรับมาเป็นไงคะ
ดีค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ
คือเป็นการบอกต่อเลย
ใช่ค่ะปากต่อปากก็คืออย่างที่เราแจ้งไปก็คือ เน้นการบริการเป็นหลัก
ค่ะ
หลังทำแล้วก็ คนไข้สามารถ
request
ใช่ค่ะ
ในสิ่งที่ต้องการใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างที่นี่เนี่ยมีทั้งอย่างเช่นฉีดโบท็อกซ์หรือเขาเรียกเวชกรรมก็มีทั้งเวชกรรมด้วยมีทั้งศัลยกรรมด้วย
ค่ะ ค่ะ ศัลยกรรม
ก็คือมีทำอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้จะมีทำหน้าผากแล้วก็
หน้าผาก
ค่ะ
หน้าผากนี่หมายถึงเอาเสริมใช่ไหม
เสริมโหงวเฮ้งค่ะ ใช่ค่ะ
คือฉีดนี่ก็คือเป็นเวชกรรมมีอยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้คือแบบทำหน้าผาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาเหรอ
มีแบบหล่อด้วยนะคะ
หล่อ
ใช่
หล่อที่เราเคยดูที่เหมือนว่าเอาปูนมาเทที่หน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่หล่อก็จะกลายไปอยู่ในหน้าผากเราเลยเหรออุ้ยปัวจังเลยคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะตามโครงสร้างของใบหน้าแล้วก็รูป
อ๋อ
กะโหลกได้เลยค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เข้ามา
ใช่
คือสมัยก่อนที่แบบเฮ้ยทำหน้าผากทีนึงจะต้องผ่ากะโหลกแล้วก็ยัดซิลิโคนเข้าไปเดี๋ยวนี้คือเป็นนวัตกรรมใหม่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วในเรื่องของจมูกล่ะจมูก
จมูกก็ จะมีสี่ทรงหลักๆนะคะจมูกก็
ค่ะ
ทรง Barbie nose แล้วก็ทรงลักซอ nose
มีทรงตัว เองเลยเหรอ
LX nose ใช่ค่ะ
ทรงลักซอโนต
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นยังไงอ่ะคุณบิว
ลักซอ nose ก็จะเป็น basic เลยค่ะในการเสริมสำหรับคนที่ต้องการแอบแอบเสริมแบบเนียนๆธรรมชาติหน่อยเบาๆใช่ค่ะใช่
อ๋อเบาๆอย่าให้เขารู้ว่าเสริมจมูกอะไรอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่นะเสริมทั้งทีต้องโปะไปเลย
ต้องโด่งและพุ่งค่ะใช่
ต้องโด่งและพุ่งอันนี้เขาเรียกทรงอะไรนะคุณบิว
Brighty Nose ค่ะ
อ๋อ Brighty Nose
ใช่ค่ะ
ทรงนี้ไงคุณผู้ชมที่เราแบบเฮ้ยเห็นแล้วว้าวมากคือผู้ชายทำแบบจมูกพุ่งๆนะคุณผู้ชม น่าจะเด็กลงแล้วน่าจะหวานแล้วจะดูแบบเฮ้ยทำไมผู้ชายเดี๋ยวนี้มาเสริมจมูกเยอะที่นี่ลูกค้าผู้ชายเยอะไหม
เยอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เพศทางเลือกด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ ผู้หญิง
ค่ะ
ค่ะ พวกเน็ตไอดอล
ผู้หญิงก็จะชอบไหมทรงปลายพุ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
ชอบค่ะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชอบความโด่งพุ่งมากกว่าสาวสอง
เขาว่าเวลาพุ่งๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทรงสายฝอนี้ใช่ไหม
สายฝอก็จะมีกระดูก
อ๋อ
หลังหูตรงเป็นขอบเขาเรียกว่าเป็นขอบกระดูก
ค่ะ อ๋อ
หลังหูตรงบริเวณช่วงปลาย
คือเวลาถ้าใครมาปรึกษาที่นี่จะได้รับการ consult จากคุณหมอก่อน
ใช่ค่ะ
คุณหมอก็จะดูว่าเอ้ยคนนี้ควรจะใช้เป็นซิลิโคน
ค่ะ
หรือว่าใช้เป็นกระดูกอ่อนหลังหู
ใช่ค่ะ
หรือว่าแบบ open
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้คือสามารถเลือกได้ตามงบประมาณของคนไข้เองหรือว่า
ค่ะ
คนไข้อยากเลือกทรงที่มันโด่งพุ่งเลือก
อืมอืมอืม
สามารถเลือกทรงได้ก็จะเป็นทรง Brighty Nose แต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ
อ่ะงบน้อยหน่อยอ่ะ Barbie nose ง่ายๆค่ะเป็นทรงลักซอ
อืม
nose LX nose ก็ได้สามารถสอบถามเข้ามาในเพจได้นะคะ
ค่ะ เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยราคาเริ่มต้นเนี่ยจับต้องได้
ใช่ค่ะราคาเบาเลยใช่ค่ะ
ไม่ได้แพงเลย โอ้ยคุณผู้ชมค่ะนี่ใครดูรายการอยู่เนี่ยต้องมีโปรให้กับคุณผู้ชมแล้วนะคุณบิวแอบถามหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ถ้าใครอยากทำจมูกดีกว่าราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ที่เนี่ย
เริ่มต้นที่นี่ 15,990 บาทนะคะ
อุ้ย
ก็สามารถทำได้แล้ว
ราคาที่แบบ สวยพุ่งได้เลย
ใช่ค่ะ
คุณต้องพุ่งเข้ามาแล้วล่ะนะครับเพราะถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางในการติดต่อตามหน้าจอนี้ให้นั่นเองค่ะนะคะนอกจากที่นี่เนี่ยเด่นในเรื่องของจมูกละยังเด่นแล้วก็มีการทำอะไรคะคุณบิว
เสริมคางค่ะ
อ๋อเสริมคา
ใช่ค่ะ จะมีคางแล้วก็หน้าอกค่ะ
ง ก็คือคางหน้าอกก็คือง่ายๆว่าทำหมดนั่นแหละเหลือแค่อย่างเดียวก็คือผ่าตัดใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผ่าตัดใหญ่ก็คืออย่าง LGBT ก็คือแปลงเพศ
ค่ะ
ที่นี่มีตัดนมไหม
ไม่มีค่ะ ยังไม่มีการตัดนม
แน่นอนคุณผู้ชมเห็นไหมว่าทำหมดทั้งตัวเลยก็เหลือแค่ตัดนมกับแปลงเพศแต่บอกได้เลยว่าคุณผู้ชมค่ะถ้าใครได้มีโอกาสได้ดูรีวิวเนาะก็จะเห็นได้เลยว่า
ค่ะ
ดาราคนดัง เมาได้ไหมว่าใครมาทำบ้าง
หลักๆก็จะมีชีสเค้กเน็ตไอดอ
อาชีพเค้กคือเขามีการบอกต่อนะคะในเรื่องของการทำศัลยกรรมแล้วก็การทำเวชกรรมนั่นเองค่ะนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณบิวเรามาถึงที่นี่แล้วเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าวันนี้เนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองนะคะเพราะว่า
ลค่ะค่ะ
จมูกนี้ก็หลายปีแล้วเนาะวันนี้แล้วเราก็มีโอกาสมาเจอผู้บริหารเองเลย แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าที่นี่เนี่ยน่ารักมาก
ค่ะ
ผู้บริหารเนี่ยอย่างคุณบิวเขาก็มีผู้ชายก็คือพี่ชายก็คือคุณไบรท์จริง ๆ ผู้บริหารเขามาดูแลลูกค้าเองเลยอะแล้วก็งงว่าเฮ้ยนี่เป็น
ใช่
CEO เลยนะมาดูแลลูกค้าคือมันก็เลยดูเป็นความกันเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะใช่
ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยผู้บริหารมาดูแลเราใกล้ชิดขนาดนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราได้รับความไว้วางใจมากที่สุด และที่สำคัญวันนี้ค่ะ เรามาถึงลักซอคลินิกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะโบกัสต้องไปปรึกษาคุณหมอเนี่ยแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรและอย่างที่บอกไปว่าที่นี่จมูกต้องพุ่งๆอย่างทรงที่คุณบิวบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทรงอะไรแล้วนะ
Brighty Note ค่ะ
Brighty Nose คุณผู้ชมขาแล้วอยากรู้เหลือเกินว่าถ้าเราทำออกมาแล้ว เราจะสวยขนาดไหน เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณบิว ฝากช่องทางการติดต่อคลินิกหน่อยดีกว่า หรือว่าถ้าใครอยากจะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะสวยขึ้น คุณผู้ชมมีเงินแค่10,000กว่าบาท คุณก็สามารถสวยได้แล้วค่ะ มาที่ลักซอแล้วก็ที่นี่ตั้งอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ฝากให้กับคุณผู้ชมหน่อยละกันค่ะ
ค่ะที่นี่ ลักซอคลินิกนะคะสามารถติดต่อผ่าน Line @ลักซอคลินิกนะคะแล้วก็ Facebook ลักซอคลินิกค่ะ
แน่นอนคุณผู้ชมนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าเราขึ้นหน้าจอให้คุณพิมพ์ไปเลยดีกว่าคำว่าลักซอคลินิก
ค่ะ
ส่วนถ้าคุณอยากรู้ว่าสถานที่เนี่ยก็อยู่เส้นประชาชื่นอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าเตาปูน
ค่ะ
มาง่ายมากหรือว่า search Google Map คำว่าลักซอคลินิกนั่นเองค่ะนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณบิวมากๆเลยนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปนะ วันนี้เรามาทั้งทีเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัวเองต้องเนรมิตตัวเองคุณผู้ชมค่ะจมูกพุ่งๆเนี่ยเป็นจมูกที่เรียกทรัพย์เรียกเงินแล้วก็คุณหมอเนี่ยเขาไม่ได้แบบดูสุ่มสี่สุ่มห้านะเขายังมีการเขาเรียกว่าวางโง่เฮงบนใบหน้าของเราด้วยไม่ใช่ว่าทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้างั้นเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมอกันดีกว่าค่ะ
ชีสเค้กจริยานะคะ วันนี้เนี่ยเค้กก็อยู่ที่ลักซอคลินิกค่ะ มีคนถามเค้กมาเยอะมากๆเลยว่าเค้กทำจมูกที่ไหนทรงอะไรนะคะ ซึ่งเค้กก็จะลงและบอกอยู่เสมอว่าทำที่ลักซอคลินิกนะคะ ในเรื่องของฝีมือเนี่ยหรือทรงความสวยเนี่ยให้ไปดูรีวิวได้เลย เพราะว่ามีทั้งดาราเซเลบนะคะพริตตี้เน็ตไอดอลนะคะ เยอะมากๆที่ทำที่นี่ ลองเข้าไปดูในเพจได้เลยนะคะ จมูกนะคะ ซีรีส์เก่าไม่ถูกใจยังไง แล้วทำไมถึงจะต้องมาเปลี่ยนซีรีส์ใหม่ บอกนี้เลยว่าจริงๆ ซีรีส์เก่าเนี่ยมันก็สวยแต่พออยู่ไปนานๆนะคะ มันไม่โด่งอ่ะมันยุบและเค้กเป็นคนที่ชอบความโด่งแบบโด่งต้องโด่งเท่านั้น ไม่ใช่แค่โด่งเฉยๆนะต้องโด่งแบบให้รู้เลยว่าแบบจะทำโด่งๆอ่ะทำไมทรงนี้ต้องมาที่ลักซอเท่านั้น คือรีวิวทรงมันสวยมาก ไม่ว่าใครที่เห็นเค้กไลฟ์สดเอ่ยในรูปเอ่ยคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเค้กทำจมูกที่ไหน เค้กเลยว่าอ๋อลักซอไงไปเลย หลังทำจมูกเสร็จนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาดูแลเราดีมาก คือเรามีปัญหาอะไรเราสามารถทักเพจมาคุยกับเขาได้เลย ทุกคนก็ต้องกังวลอยู่แล้วใช่ไหมมันจะสวยหรือเปล่ามันจะดีไหม แล้วถ้าเราได้รับการใส่ใจจากคลินิกด้วย มันก็ทำให้เรายิ่งอุ่นใจมากยิ่งขึ้น ที่ลักซอคือเลิศ สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาศัลยกรรมจมูกนะคะ อยากได้โด่งๆพุ่งๆ หรืออยากได้แบบทรงไหนก็ตามที่เราต้องการเนี่ยเพียงแค่เอารูปนะคะ มาให้คุณหมอดู หรือมาปรึกษาที่เพจก่อนได้เลย และที่นี่บอกเลยว่าคุณภาพดีเป็นราคาที่เราจับต้องได้ซิลิโคนอย่างดีกระดูกหลังหูอย่างดีไม่ใช่ปากกระเบนนะคะ ก็มาได้เลยที่ลักซอคลินิกสวยจบครบที่เดียวค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยเรามาเจอกับคุณหมอจีจี้นะคะกับลักซอคลินิกแล้วบอกได้เลยว่าหลังจากที่เราสัมภาษณ์ผู้บริหารไปเนี่ยเวลาลูกค้าแต่ละคนเนี่ยก่อนที่จะทำจมูกก็จะมาเจอคุณหมอจีจี้ก่อนพี่หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราต้องมา consult กันหน่อยนะว่าอย่างนี้เนี่ยทำมาหลายปีแล้วค่ะแล้ววันนี้ถึงเวลาที่ต้องแก้อย่างนี้เวลาพี่หมอจะต้องแนะนำว่าเฮ้ยเราจะต้องทำยังไงดีกับรับกับรูปหน้าเราเพราะเราอยากได้แบบก็หวานพุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะก็คืออย่างคุณน้องโบกัสนะคะ
ค่ะ
ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นสันเพราะก็จะเห็นสันแบบสูงไปเลยมันจะดูแบบแข็งแข็งดูหน้าแข็งแข็งดูหน้าดุดุแล้วก็ปลายจมูกอ่ะจริงๆแล้วปลายอ่ะดีอยู่แล้วแต่ว่าพอดีว่าตรงเนี้ยมันไม่พุ่ง
อื ม อืม ค่ะ ค่ะ อ
มันจะเป็นทรงงุ้มลงมาค่ะปิดรูจมูกไป
ืม ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ก็จะเป็นจะต้อง
ทีนี้เราก็จะแก้
drop เราจะ drop ทรงลงแล้วก็จะเพิ่มสันเข้าไปแล้วก็จะใส่กระดูกหลังหูแล้วก็เนื้อเยื่อหลังหูรองปลาย
ค่ะ อืมก็จะทำให้เราแบบหวานขึ้น
ก็จะได้ หวานขึ้น ก็จะได้ทรงประมาณนี้เลยเป็นของคลินิกเลยอะค่ะ
นี่ไงเห็นไหมเราก็จะเป็นแบบคุณผู้ชมดูเห็นไหมนี่ก็จะสวยพุ่งๆแบบนี้เลยนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่รู้จะทำทรงอะไรดียังไงก็สามารถมาปรึกษาพี่หมอได้พี่หมอก็จะให้คำแนะนำว่าเฮ้ยหน้าแต่ละคนมันจะมีความต่างใช่ไหมครับพี่หมอ
ใช่ค่ะก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็จะเนื้อน้อยบางคนก็จะฐานเอียงเบี้ยวมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมแต่ของหนูนี่คือเนื้อเยอะ
เนื้อเยอะ
อย่างนี้เนื้อเยอะนี่ดีไหมคะ
ทำได้เยอะทำได้เยอะมากใช่ค่ะก็จะยืดหยุ่นดีลักษณะของเนื้อก็ยืดหยุ่นดีแล้วก็จะสามารถใส่ซิลิโคนได้
อืม ค่ะหน้าก็จะหวานๆเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยพอนี้มาเจอพี่หมอแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องแบบฉีดยาชาเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราทำตามฤกษ์เราได้ฤกษ์ในการทำด้วยหรือว่าถ้าใครแบบ
สวย
ที่รู้สึกว่าเฮ้ยจะทำวันไหนดีทำฤกษ์ก็ปรึกษาพี่หมอได้เช่นเดียวกันพี่หมอขาอย่างปีนี้เลยเนี่ยอย่างพี่หมอทำจมูกคนมาเยอะมากอย่างเทรนด์ปีนี้มันต้องยังไงคะ
ก็ถ้าเป็นแนะนำเป็นทรงนี้เลยค่ะ
พุ่งๆค่ะ
ไบตี้ ไบตันโนต
นี่ไง
สำหรับผู้ชายแล้วก็ไบตี้สำหรับผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะ ก็คือจะทำให้แบบหน้าเราก็คือมีโหงวเฮ้งที่ดีแล้วก็เป็นหน้ารับทรัพย์นะคะพี่หมอการันตีหน่อยละกันนะคะว่าคุณมาที่ลักซอคลินิกแล้วมาเจอกับคุณหมอจีจี้คุณจะสวยพุ่งกลับไปแน่นอนค่ะ
ใครกังวลเรื่องทรงจมูกเก่าจมูกเดิมหรือว่าทำแล้วมันไม่ประทับใจหรือว่าไม่อะไรก็คือสามารถเข้ามาปรึกษาที่ลักซอคลินิกได้เลยค่ะ
ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ คุณบิวบอกได้เลยว่า
ค่ะ
ไม่เจ็บเลย
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลย
ค่ะ
คือคุณหมอเขาแบบจะคอยถามเราตลอดเวลาว่าเฮ้ยเริ่มเจ็บแล้วยังอะไรอย่างงี้พอเริ่มเจ็บก็จะใส่ยาชา
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูเนาะตอนที่แบบว่าตอนหาย แต่ตอนนี้คือต้องหายใจทางปากก่อนนะคะคุณผู้ชมขาแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้มันยังบวมอยู่นั่นเองค่ะเดี๋ยวต้องมาดูตอนเสร็จดีกว่านะคะ คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ออกมาจากห้องผ่าตัดหลายคนก็เห็นใช่ไหมคะว่าเฮ้ยจมูกเราบวมเป่งอะไรแบบนี้ แต่ว่าวันนี้ค่ะนะคะ นี่เลย 14 วันแล้วค่ะนะคะ กับการทำจมูกที่ลักซอคลินิก บอกได้เลยว่าทรงสวยมาก แล้วมันก็ได้ทรงในแบบที่เราต้องการเลยค่ะนะคะ และที่สำคัญเนี่ยคือก่อนหน้านี้ทราบใช่ไหมว่าปัญหาของจมูกของโบกัสเนี่ยว่าทำไมต้องแก้ คือเราทำตั้งแต่สมัยแบบเอาอย่างนี้ดีกว่า จมูกมันจะเป็นตามเทรนด์แฟชั่นในแต่ละปี แล้วเมื่อ 10 ปีที่แล้วมันก็เป็นเทรนด์หนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนกำลังชอบในเรื่องของปลายพุ่งแล้วมัน slope ซึ่งทรงเก่าเนี่ยมันก็ย้อยเป็นหยดน้ำเมื่อก่อนยอมรับเลยนะคะว่าหยดน้ำเนี่ยมันฮิตมาก แต่ตอนนี้หยดน้ำเนี่ยมันจะกลายเป็นทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยเฮ้ยราศีมันไม่จับมันไม่ออร่าสุด แต่ว่าวันนี้ค่ะนะคะ เราก็เลือกที่จะมาแก้กับลักซอคลินิก เดี๋ยวทุกคนไปดูในคลิปนะกับการเปลี่ยนไปนะคะ กับจมูกของ before แล้วก็ after แต่ว่าพอเราทำที่นี่แล้วเนี่ยบอกได้เลยเห็นไหม ทุกคนจะเห็นความชัดของหน้าเรา ทุกคนจะเห็นว่าเฮ้ยพอทำแล้วเนี่ยอย่างที่เราบอกไปคุณหมอที่นี่ดูในเรื่องของโหงวเฮ้งแล้วโหงวเฮ้งเปลี่ยนดวงเปลี่ยน การทำศัลยกรรมครั้งนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากโอ้โหงานเยอะมาก แล้วก็คือแบบว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะมากจริงๆ ยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากปรึกษาในเรื่องของการแก้จมูก การทำศัลยกรรม หรือว่าใครอยากจะเสริมหน้าอกนะคะ ที่นี่มีบริการแบบครบวงจรกับลักซอคลินิก หรือว่าถ้าใครยังแบบว่าตัดสินใจไม่ได้ สามารถ add ไลน์นะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้เป็น LINE Official ของลักซอคลินิก สามารถเข้ามาปรึกษาว่า หนูจะทำแบบนี้ดีไหมหนูจะทำอย่างนี้ดีไหมเพราะว่าที่นี่เนี่ยให้คำปรึกษาแล้วคุณหมอเนี่ยจะเป็นคน consult เอง แนะนำทุกอย่างคุณผู้ชมค่ะนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ หรือว่าถ้าใครเนี่ยที่กำลังจะตัดสินใจในเรื่องของการทำศัลยกรรมนะคะ ก็ให้ลักซอคลินิกเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศของโบกัสดีกว่านะคะ ตอน before กับ after แล้วก็พร้อมกับปิดรายการแบบสวยๆนั่นเองค่ะนะคะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ฝากรายการเปิดปากคนดังไว้ด้วยละกันนะคะ วันนี้อยู่กับโบกัสนั่นเองค่ะนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วพร้อมกับทีมงานนะคะ ที่อยู่กับเรานั่นเองค่ะนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ